เขาบอกโอ้โหตุ๊กตาแบบนี้ยังประมูลอยู่
เขาฝึกทาสีบ้าน
เมื่อก่อนรับจ้างทาสีบ้านค่ะ
สวยนะเว้ยตอนแรกคิดว่าจะเละไปมาดูดีดูดี
ดูแค่วิธีการจับพู่กันเราก็รู้แล้วว่า มันศิลป์แค่ไหนคะ
คาดว่าจะราคาประมูลเริ่มที่เท่าไหร่เนี่ย
อ๋อ1 บาท
ใช้เวลาทำนานไหมคะ
อ๋อประมาณ38 ชั่วโมงอะค่ะ
สวยที่สุด
คิดว่าจะประมูลได้สูงสุดกี่บาทคะ
พี่ว่าก็กี่ล้านนะคะ
ร้านขายของอะไรคะ
พี่ว่าน่าจะ1.8 ล้านนะเนี่ย
<laughs> ทำไมต้อง1.8 ล้านคะ
สวยที่สุดหลังลิเกเลิกนางก็ว่างนะคะ
ในขณะที่ลิเกกำลังเล่นนางรอออกฉากนางก็ยังจะทานะคะ
No no
น้องชายเคยลั่นวาจาไว้นะคะว่าถ้านางทาสวยน้องชายจะให้500
หนูไม่เอาหรอกหนูไว้ประมูล
โอ้ยประมูล
สวัสดีค่ะเธอสวัสดีกันทำไมเนี่ยเดี๋ยวก็เจอกัน
มาริโอ
สไปเดอร์แมน
เขาบอกให้ถ่ายเขาก่อนมาริโอ
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน
ไม่ใช่จ้ะ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้เมาไม่เลิกนะ มาริโอ
พี่เก่งเผื่อด้วยนะ นี่ไงเผื่อด้วย ถ้าน้องไม่เมานี่น้องโกรธนะ อะไรอ่ะ
ตายละ
คุณดวงคะคุณดวงอายุเท่าไหร่คะตอนนี้
พิม มีนมเหรอ
คุณดวงอายุเท่าไหร่คะตอนนี้
ตอนนี้ก็ละเลงกระบาลนะคะ
ก็หลายขวบหลายขวบอะค่ะ ใช้สมาธิค่ะ
อย่าถาม
นะครับณปัจจุบันนะครับคุณดวงอายุเพียง3 ขวบนะครับผม
อย่าถามเขาต้อง
อายุสมอง
ใช้สมาธิอย่าถามเขา
อย่าคุยค่ะอย่าคุย
คืนนี้ก็ไม่เสร็จ
นี่ถือว่าเร็วมากแล้วนะคะ
ฮะ
เร็วหรือเร็วคะ
ไม่น่ารักเหมือนคุณนะจริงๆ
<laughs> เร็วเร็ว
โอ๊ย
ดวงเก้าบอกเร็วนะคะเราต้องฟังให้ชัด
เลอะนิดหน่อยมันเป็นศิลป์นะคะ
สวยที่สุด
สังเกตหน้าคุณดวงเก้านะครับผม จริงจังมากนะครับ
เมื่อก่อนเคยฝันว่าจะเป็นจิตรกร
มันเด็กที่ไหนวะเนี่ย
เด็กไม่ซนนะคะ ผมนี่ต้องเป็น เดี๋ยวเรามาดูกันที่ กางเกง
ก็ไม่รู้สินะ
น้องนายเป็นผู้จัดสรร
มันงามมากเลย
ไม่อยากมา
พี่ตีเป็นคนให้พี่ตี
ไม่อยาก
พี่เก่งนั่งดีๆพี่พีก็ขับรถดีๆ รู้เปล่า
เริ่มแล้วลงกางเกงแล้ว
โอ้เดี๋ยวมันจะหัวโป๊
รีบระบาย
ส่วนสีแดงนี่คืออะไรคะคุณดวง
ให้ดูเอาค่ะ
ให้ดูเอานะคะ
ไม่ดูมาริโอนะไม่ได้ดูเอานะ
สไปเดอร์แมนค่ะ
หนึ่งดูยังไงมันเขาระบายสไปเดอร์แมนโอ้
สไปเดอร์แมนก็สไปเดอร์แมนไม่เถียง
แล้วเธอละเกดิ
นายจัดการ
โอ้4 นาที
ตั้งใจมาก3 วันผ่านไปสไปเดอร์แมนก็ยังไม่เสร็จ
ชอบจมูกอ่ะ อุ้ย
อุ้ยดวงเก้าหายไปไหนวะ